สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวรถที่ร้านนะครับผมเป็นคลิปประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่ปิดนะครับ ยังเปิด ให้ พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเลือกชมได้เข้ามาดูรถปกตินะครับผม เริ่มต้นคันแรกนะครับ คันนี้คูโบต้า สี่สิบห้า แรงครับผม จดทะเบียนปี ห้าสอง เอกสารเล่มชุดโอนนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน เอ่อ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม สภาพพร้อมใช้ คันต่อมาคันนี้ สี่สิบห้า แรงเช่นกันครับผม ปี ห้าสอง เช่นกันครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง สภาพพร้อมใช้ ราคาอยู่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สวยๆเลยคันนี้ครับผม คันต่อมาคันนี้ สามสิบสี่ แรงครับผม ด้านหน้าผานหลัง ปี ห้าศูนย์ นะครับ สภาพพร้อมใช้ ราคาอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันต่อมาคันนี้ สี่สิบห้า อ่า สามสิบสี่ แรงเช่นกันครับผม อุปกรณ์ผานหลังอย่างเดียวนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คลิปนี้อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับผม รีวิวเร็วค่อนข้างเร็วหน่อย คันต่อมาคันนี้ยันมาสามสิบเก้าแรงครับผม จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ อุปกรณ์สองชิ้น สภาพพร้อมใช้เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับผมคันนี้ เก็บสีทั้งคันนะครับคันนี้ครับผม ราคาอยู่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ยางสวยสี่เส้นครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ รถเครื่องเดิมครับผม เครื่องไม่เข็งไม่ไอครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สามสิบหก เอส พี ครับผม ปี ห้าเก้า ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ราคาอยู่ สามแสนสามหมื่น ห้าพัน บาทครับผม สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สามสิบสองแรงปีหกสามครับผม คันนี้เป็นตัวเปล่ามาติดอุปกรณ์ใหม่ครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าใหม่ผานหลังใหม่ครับผม สวยๆเลยปีหกสามยางสวยสี่เส้นครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โรตารี่ใหม่ หนึ่งจุดหก เมตรก็อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ผานพวนใหม่ เป็นผานห้านะครับผม ก็ราคาอยู่สามแสนเฮ้ย สามแสนไม่ใช่สามแสนสิ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผม สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โรตารี่ เมตรแปดของใหม่ก็อยู่สาม เนี่ยไม่ใช่สามหมื่น พูดผิดอีกแล้ว อยู่ห้าหมื่นสามพันบาทครับผม ห้าหมื่นสามพันบาท ของมือสองก็พอมีครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่สองหมื่นห้าพันบาทครับสำหรับโรตารี่ครับผม รถมือสองก็พอมีประมาณนี้ครับผม ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์นะครับ ห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ติดอ่าติดเส้นสองศูนย์แปดห้าครับผม สี่เลนกันไปมาสะดวก เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสามครับผมหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสามมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมาครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าขอบพระคุณแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ เทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ